ทีนี้มาแลกการขับเคลื่อนหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับหนึ่งธนาคารขยะกันบ้างค่ะโดยทางจังหวัดสงขลาเขาปักธงประกาศความสำเร็จหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่องเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ นายสเวตแพทย์หนุ่ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดงาน เอ็ม โอ ไอ Waste Bank Week มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะโดยมีพระครูสุวัฒนาพรเจ้าอาวาสวัดนาทวีส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคีเครือข่ายข่าวรวมที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอซีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาบอกว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยสนองนโยบายกระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนธนาคารขยะเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมโดยการจัดให้มีระบบการจัดการแล้วก็กำจัดขยะที่มีประสิทธิภาพสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สนับสนุนให้ประชาชนคัดแยกขยะในครัวเรือนแล้วก็ส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในการจัดการขยะภายใต้หลักการ สาม อาร์ ก็คือใช้น้อยใช้ซ้ำแล้วก็นำล็อกมาใช้ไหมพร้อมรณรงค์สร้างความเข้าใจแล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลดแล้วก็คัดแยกขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลด้วยการนำไปขายจนพัฒนาสู่การจัดตั้งธนาคารขยะเพื่อจะเป็นสถานที่รวบรวมแล้วก็รับซื้อขยะรีไซเคิลค่ะ
สำหรับกองทุนธนาคารขยะของตำบลนาหมอซีนะคะก็เริ่มมาจากการทำโครงการขยะไร้ถังก็คือจะมีบริการรถเก็บขยะให้ตามวันและก็เวลาที่กำหนดและก็ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่นะคัดแยกขยะในครัวเรือนจัดการกับขยะอินทรีย์โดยการทำถังขยะเปียกค่ะปัจจุบันก็มีสมาชิกเข้ารวมแล้วเนี่ยสองร้อยหกสิบสามครัวเรือนกำหนดให้มีการเซอร์ขายขยะเดือนละหนึ่งครั้งก็คือทุกวันที่สิบแปดของเดือนส่วนภาพรวมของจังหวัดสงขลานะคะขณะนี้ก็ได้จัดตั้งธนาคารขยะครบตามเป้าหมายหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีธนาคารขยะทั้งสิ้นสี่ร้อยยี่สิบสองแห่งสมาชิก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คนปริมาณขยะที่นำมาเสิร์ฟขายกว่า หนึ่งหมื่น กิโลกรัมค่ะแล้วก็เป็นเงินกว่า สองแสน บาทโดยเงินที่ได้จะนำไปจัดสรรเป็นสวัสดิการกลับคืนสู่ชุมชนรวมทั้งนำไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนด้วยค่ะ
นี่นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในชุมชนรู้จักคัดแยกขยะจากต้นทางขยะเปียกขยะแห้งขยะอันตรายที่สำคัญอันไหนเอาลบมาใช้ได้ก็สามารถสร้างมูลค่านะคะเป็นเงินให้กับคนที่นำไปขายขยะแต่ละคนนั้นด้วย
อืม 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 ค่ะ อืม ใช่ค่ะขยะเนี่ยถ้ามันอยู่ร่วมกันทุกชนิดเนี่ยขายไม่ได้นะต้องเอามาแยกก่อนพอแยกแล้วแต่ละเพราะว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยราคาจะไม่เท่ากันเนี่ยมีการแยก่ขยะแล้วก็มีธนาคารรับซื้อ
อืม มัน ใช อืม
เบี้ยได้ได้ก็เอามาหมุนเวียนในชุมชนต่อแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ยากไร้หรือว่าเดือดร้อนนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง ก็เลยปักธงประกาศความสำเร็จไปเลยนะคะหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะเพื่อจะปลูกจิตสำนึกให้พี่น้องประชาชนรู้จักการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ